โหทุกคนโอ้โหหลังเปิดหลังเปิดเออขาวว่ะขาวว่ะ ขาวว่ะอยากเห็นหน้าเว้ย ว้าย ว้าย <laughs> แค่เจอยังร้องอ่ะ <laughs> แค่เจอนิดๆหน่อยๆร้องวากเลยเมื่อกี้นี่ตกใจ มีสะดุ้งมีสะดุ้ง โหทุกคน ดูหลังดิเฮ้ย เราขี่ตามใครอยู่เนี่ยครับทุกคน โอ้โหหลังเปิดหลังเปิด แหมแม่สาวน้อยหลังเปิดแหม อยากเห็นหน้าไหมครับทุกคน สอนบิ๊กไบค์เหมือนเราเลยนะ หลังเปิดนะเนี่ย เออขาวว่ะขาวว่ะ ขาวว่ะอยากเห็นหน้าเว้ย เฮ้ยเธอนี่ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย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  ไม่พ้นไม่พ้น ไอสัตว์ไม่พ้น <laughs> โอ้ยมึงไม่ดูตาเขาเลย เฮ้ยเราเราตามหลังหลังเปิดให้ขี่เร็วๆดิเฮ้ย ลมมันไม่แรงอ่ะเออเปิดขึ้นอีกเปิดขึ้นอีกเออ อะไรครับเนี่ย เนี่ย โอ้ยหลังเปิดครับ แหม เปิดไฟสูงไฟต่ำไฟสูงอ่าแจ๋ว นี่โอ้ย คักขนาดคักขนาดโอเคโบกมือมามับ bye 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 เออ กูดูหลังแฟนมึงอยู่ ไปยังไปเจอกัน bye bye เนี่ย ดูดิครับทุกคน คนอื่นเขามีสายซ้อนแต่ผมไม่มีสายซ้อนนะครับหันมาหาตัวเอง ไม่เป็นไรเราขี่แบบคนเดียวก็โอเคอยู่แล้วเนาะ โสดและสบายใจเว้ย ไปเรากลับบ้านโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ วันหลังก็จะพาขี่ตามแฟนคนอื่นอีกดากเปิดแบบนี้แหละชอบ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับกลับบ้านก่อน